สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมา present เรื่องสงครามครูเสดค่ะ โดยสงครามครูเสดนะคะ ก็คือเป็นชุดของสงครามทางศาสนาที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 โดยมีจุดประสงค์หลักก็คือการยึดดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่เยรูซาเล็มกลับคืนจากการปกครองของมุสลิม สงครามครั้งนี้เป็นการผสมผสานทางความเชื่อของศาสนา ความทะเยอทะยานทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในยุโรปและตะวันออกกลางค่ะ โดยสาเหตุของสงครามครูเสดนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยคือเหตุผลทางศาสนา โดยเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของคริสเตียนที่เชื่อมโยงกับชีวิตและการตรึงกางเขนของพระเยซูคริสต์แต่ถูกปกครองโดยมุสลิมในช่วงเวลานั้น คำมั่นสัญญาจากศาสนา พระสันตะปาปารับรองว่าผู้เข้าร่วมสงครามจะได้รับการไถ่บาปและรางวัลในชีวิตหลังความตาย แรงจูงใจทางการเมือง ก็คือกษัตริย์และขุนนางยุโรปเนี่ยต้องการขยายอำนาจของตนเอง อีกทั้งคริสตจักรคาทอลิกต้องการเพิ่มบทบาททางการเมือง ทางด้านเศรษฐกิจและการค้าก็คือต้องการควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญในทางตะวันออกกลาง เช่นเส้นทางสายไหมและการค้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
สงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง ค.ศ. 1095 ถึง 1101 จักรพรรดิอเล็กเซียส คอมเนนุสของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออก ได้ถูกพวกเติร์กปิดล้อมเมืองคอนสแตนติโนเปิลเอาไว้ พระองค์เลยมีสาส์นไปถึงสมเด็จพระสันตะปาปาเออร์บันที่สองแห่งกรุงโรม เพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาก็เห็นด้วยที่จะให้ความช่วยเหลือ และจะได้ยกทัพไปเยรูซาเล็มด้วย ซึ่งพระองค์ได้ใช้การประชุมระดับสูงที่กเลอมองในฝรั่งเศส ในการประกาศเข้าร่วมสงคราม โดยสมเด็จพระสันตะปาปาประกาศให้สงครามครั้งนี้เป็นสงครามตามปรารถนาของพระเจ้า God Will It หรือสงครามศักดิ์สิทธิ์ Holy War โดยกองทัพชาวคริสต์ประกอบด้วยกองทัพของปีเตอร์นักพรต กองทัพจากฝรั่งเศส อังกฤษ บุยยอง ซึ่งทั้งหมดเดินทางมาถึงลอมเยรูซาเล็มในวันที่ 15 กรกฎาคม ค.ศ. 1099 ซึ่งกองทัพของมุสลิมก็พยายามต่อต้านอย่างหนัก แต่ก็ต้านทานกองทัพของฝ่ายคริสต์ไว้ไม่ได้ จึงพ่ายแพ้ไป แต่ก็เป็นครั้งเดียวที่ฝ่ายคริสต์สามารถเอาชนะมุสลิมได้ สงครามครูเสดครั้งที่สอง หลังจากที่ปล่อยให้ฝ่ายคริสต์ครองแดนศักดิ์สิทธิ์ไปได้ระยะเวลาหนึ่ง ทางฝ่ายมุสลิมก็เริ่มสะสมกำลังพล นำโดยนูรุดดีน มะห์มูด บุตรของอิมาดุดดีน ซังกี เป็นกำลังสำคัญในการยึดเมืองอาเลปโป เมืองเอเดสซา และอีกหลายเมือง แต่ไม่ได้เยรูซาเล็ม ส่วนทางฝ่ายคริสต์พวกขุนนางและอัศวินต่างๆ ไม่ค่อยให้ความร่วมมือมากนัก จะมีก็แต่พระเจ้าหลุยส์ที่ 7 แห่งฝรั่งเศส และพระเจ้าคอนราดที่ 3 แห่งเยอรมนี พระมเหสีเอเลนอร์แห่งอังกฤษ ที่เข้าร่วมไปกับกองทัพ แต่สงครามครั้งนี้ฝ่ายคริสต์แพ้อย่างย่อยยับ และต้องกลับบ้านด้วยความผิดหวัง
สงครามครูเสดครั้งที่สาม ต่อมาเกิดปัญหาภายในดามัสกัส นูรุดดีนได้ยกทัพไปยึดดามัสกัสเอาไว้ ซึ่งทำให้คอลิฟแห่งกรุงแบกแดด ประทานตำแหน่งให้เป็นอัลมาลิกอัลดาดีน ซึ่งต่อมาในสิงหาคมคริสตศักราช 1164 กองทัพของพวกแฟรงก์และกรีกซึ่งเป็นชาวคริสต์ได้จู่โจมนูรุดดีนอย่างหนัก แต่นูรุดดีนก็สามารถเอาชนะและยึดเมืองมาได้ อีกหลายเมือง และพยายามเข้าเป็นยึด เยรูซาเล็มในปีคริสตศักราช 1169 ซึ่งซาลาดีนได้รับเข้าตำแหน่งเป็นอุปราชแห่งกรุงไคโรแห่งอียิปต์คริสตศักราช 1174 นูรุดดีนเสียชีวิตทำให้ซาลาดีนมีอำนาจเหนืออียิปต์ อิหร่านและยะมัน ต่อในปี 1191 กองทัพฝ่ายคริสต์นำโดยพระเจ้าฟิลิปออกุสต์แห่งฝรั่งเศสและพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์แห่งอังกฤษได้นำทัพมาต้านการลุกคืบของซาลาดีน สงครามครั้งนี้มีความพยายามในการเจรจาสงบศึกหลายครั้ง จนในที่สุดวันที่ 2 กันยายน คริสตศักราช 1192 ทั้งสองฝ่ายได้ทำสัญญาสงบศึกและพระเจ้าริชาร์ดได้ยกทัพกลับ แต่พระองค์ถูก พวกคริสต์ด้วยการจับกุมตัวไว้และทำให้อังกฤษส่งเงินจำนวนมากเพื่อมาไถ่ตัว ไปและเยรูซาเล็มก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมอีกครั้งคริสตศักราช 1174 นูรุดดีนเสียชีวิตทำให้ซาลาดีนมีอำนาจเด็ดขาดเหนืออียิปต์ อิหร่านและยะมัน ต่อมาในปี 1191 กองทัพฝ่ายคริสต์นำโดยพระเจ้าฟิลิปออกุสต์แห่งฝรั่งเศสและพระเจ้าริชาร์ดใจสิงห์แห่งอังกฤษได้นำทัพมาต้านการลุกคืบของซาลาดีนสงครามครั้งนี้มีความพยายามในการ เจรจาสงบศึกหลายครั้งจนในที่สุด 2 กันยายน ปี 1192 ทั้งสองฝ่ายได้ทำสัญญาสงบศึกกันถาวร และพระเจ้าริชาร์ดได้ยกทัพกลับแต่พระองค์ถูกพวกคริสต์ด้วยกันจับกุมเอาไว้แล้วก็ให้อังกฤษส่งเงินจำนวนมากเพื่อไถ่ตัวและเยรูซาเล็มก็ตกอยู่ในการปกครองของมุสลิมอีกครั้ง
หลังจากความล้มเหลวของสงครามครูเสดครั้งที่สาม ทางยุโรปก็หมดความสนใจที่จะต่อต้านมุสลิม ในสงครามครูเสดครั้งใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สามมีประสงค์จะให้ทำสงครามครั้งใหม่ แต่ไม่มีกษัตริย์ในยุโรปพระองค์ใดสนพระทัย เพราะต่างก็ติดพันสงครามภายในอาณาจักรของตัวเองอยู่ แต่แล้วในเดือนเมษา 1024 ก็มีกองทัพครูเสดจากยุโรปตะวันตก ได้เข้าไปบุกยึดกรุงคอนสแตนติโนเปิลอันเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิไบเซนไทน์ สมเด็จพระสันตะปาปาโฮโนริอุสที่สาม ทรงรวบรวมกองทัพ นำโดย เลโอโปลด์ที่สี่ แห่งออสเตรีย สมเด็จพระเจ้าแอนดรูว์ที่สองแห่งฮังการี กองทัพเยอรมนีนำโดยโอลิเวอร์แห่งโคโลญ ได้นำทัพไปบุกอียิปต์ แต่ก็พ่ายแพ้กลับมา สมเด็จพระจักรพรรดิฟรีดริชที่สองแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ได้ทรงเสกสมรสกับโยนันเดอร์แห่งเยรูซาเล็ม พระธิดาของจอร์จแห่งบริแอน ทำให้พระองค์อ้างอิงสิทธิชอบธรรมในการบุกยึดเยรูซาเล็ม แต่ระหว่างเดินทางเกิดโรคระบาดเสียก่อน จึงต้องยกทัพกลับ
สงครามครูเสดครั้งที่ 7 ค.ศ. 1248 ถึง 1254 พระเจ้าหลุยส์ที่ 9 แห่งฝรั่งเศส ได้พยายามทำการโจมตีอียิปต์ แต่พระองค์ถูกฝ่ายมุสลิมจับตัวไว้ได้ และต้องให้ทางฝรั่งเศสส่งเงินจำนวนมากเพื่อไถ่ตัวกลับไป สงครามครูเสดครั้งที่ 8 ค.ศ. 1270 เดือนกรกฎาคม 1270 พระเจ้าหลุยส์ที่ 9 แห่งฝรั่งเศสได้ยกทัพไปโจมตีตูนิส เพื่อจะใช้เป็นที่มั่นในการโจมตีอียิปต์ต่อไป แต่การยกทัพไปแอฟริกาในครั้งนั้นต้องเจอกับโรคภัยต่างๆ พระเจ้าหลุยส์ที่ 9 เองก็ทรงสวรรคตด้วยโรคท้องร่วง ส่วนทหารที่เหลือก็เจอกับโรคภัยต่างๆ เช่นกัน ทำให้ต้องยุติสงครามกับตูนิสและไปไม่ถึงอียิปต์อย่างที่ตั้งใจ สงครามครูเสดครั้งที่ 9 ค.ศ. 1271 ถึง 1272 สงครามครั้งนี้ทางฝ่ายคริสต์มีผู้นำทัพหลายคน เช่น สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 1 แห่งเนเปิล อาบาคาข่านแห่งมองโกเลีย และสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2 แห่งอาร์เมเนีย ส่วนทางฝ่ายมุสลิมนำทัพโดยไบบา โดยสงครามครั้งนี้ยุติลงเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 2 สวรรคตลงในปี 1464
และหลังจากสงครามครูเสดทั้ง 9 ครั้งก็ทำให้เกิดผลกระทบต่างๆ มากมาย โดยผลกระทบก็จะมีดังนี้ อย่างแรกคือด้านการเมืองการปกครอง ระบบศักดินาในยุโรปก็เริ่มเสื่อมถอย กษัตริย์มีอำนาจมากขึ้น ด้านศาสนาก็คือเกิดความขัดแย้งทางศาสนา สงครามครูเสดทิ้งร่องรอยความขัดแย้งระหว่างศาสนาคริสต์กับอิสลามที่ยาวนาน ทางด้านการค้าและเศรษฐกิจ การค้าระหว่างยุโรปและตะวันออกกลางเติบโตขึ้นโดยเฉพาะสินค้าหรูหรา เช่น เครื่องเทศ ผ้าไหม และน้ำหอม ด้านทางวัฒนธรรมและวิทยาการ ชาวยุโรปได้รับความรู้ใหม่ๆจากโลกมุสลิมผ่านทางการติดต่อค้าขายและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามครูเสด นักรบและผู้แสวงบุญชาวยุโรปได้พบเห็นเทคโนโลยีและวิทยาการล้ำหน้าของโลกมุสลิม เช่น ระบบตัวเลขอาหรับิกที่ใช้คำนวณทางคณิตศาสตร์ ความรู้ทางการแพทย์จากตำราของแพทย์มุสลิมชื่อดัง อย่างอวิเซนนา รวมถึงการศึกษาเรื่องดวงดาวและดาราศาสตร์ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างดีในยุคทองของอิสลาม ซึ่งเหล่านี้ถูกนำกลับมาสู่ยุโรปและกลายเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาวิทยาศาสตร์ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการในเวลาต่อมา การนำเสนอสงครามครูเสดของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ